วันนี้จะมาสอนวิธีการทำสไลม์โนกาวนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลย ผงซักฟอก ถ้วยเปล่า ดินเบา น้ำที่คูณ2อัน แล้วก็ทานนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะก่อนนะ ค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรหรือว่าเสียงเราเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่น้ำเท่า แก้วนี้เลย ค่ะ ก็ใส่ไปแล้วนะ ก็คือเท่ากับแก้วนี้เลยให้เต็มนะคะ ค่ะ ก็จะคนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็เรื่องสงสัยนิดนึงนะคะ เวลาคนไป มันจะเป็นแบบนี้กันใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ นี่นะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วนี่ก็เกือบจะได้แล้วนะคะ นี่มาดูกัน เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ เกือบก็ได้แล้ว ตอนได้มาดูกันเลยนะคะ นี่ก็เข้ากันแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะเอาผงซักฟอกผสมกับน้ำนะผงซักฟอกก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนเทน้ำกันเลย ค่ะ ใส่น้ำก็คือเกือบจะเต็มนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็จะมาใส่กันเลยนะคะซักฟอกก็เข้ากันแล้วนะ เราก็จะมาใส่เทียนนิดด้วย เพื่อให้มันเป็นช้าๆนะคะ ใส่ไปแล้วนิดนึงนะคะ ไปดูตอนแรกกันเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นแล้วนะคะ ก็ใส่แค่ครั้งเดียวเนาะ ใส่ครั้งเดียว ข้อสงสัยก็คือใส่แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วมันก็จะเป็นเองครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็บ๊ายบาย